บทที่18พรมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวันเมสุตังเอยางังมายังภควาชาวะทียังวีฮาลติเชตวานีอานาตีติการซาอาลามีตาลาโคภวาพิขอามัเตสิพิเคอตีกาธาเตตีเตพิขวาโตวาจโซตุภวาเอตาธาโบจามีตาจิพิโกเวเตโตมิมุริยาเอเตมิจายาพิ พาวิตายาพาวลีกตาญาณิกตายาวตทุกตายานุจิตายาบาลีจิตายาสุสัมาลทายาเอกาทัสานิสังสาปฏิกังฆากาตามเอกาทัสานิสุขัาปฏิสุบัติสุขัาปฏิปูชาตินาปาปกังสุปีนางปะสสเิมานุสานังปิโยโหติอามานุสานังปิโยโหติเทวตาราคาตินาสาอาคิวาวิสังวาสทั้งวากาามติกูวตังชิตตังสมาธิยติสุขามันโนวิปัสสิตติอาัมุนโหการังกาโลติ ตลิงภาติวินสะโตคำโลโกกะโคโถติเมตายะพิกขเวเจโตมุตติยาเสวิตายะภาวิตายะปาลีหะตายะยานิกตายะวัตตุกตายะอโนทิตายะปาลีจิตายะสุสามะลาทายะอิเมเอกานะสังสาปะติกังขาอะนีติโสภะละนาเมตตาเจโตมุตติอะนีติโสภะละนาเมตตาเจโตมุตติ อาิทิสาพพะราเมตตาเจโตมุติกาติหะกะเลหีอนติโสพลนาเมตตาเจโตมุติกาติหกะเลหีอนติโสพลนามตตาเจโตมุติกาติหกะเลหีทิสาพะมตตาเจโตมุติปัจจหกะเลหีอนติโสพลนามตตาเจโตมุติตนหกะเลหีอนุติสัลาเมตตาเจโตมี กาตาเมหิปัญจ้างกาลีอโนิโซมะะนะเมตาเจโตมุตตสเพสัตาเวลาปยาปัชานิคาสุขีอัตานังปยาลันโตสะเพปานาเวลาปยาปชชนิคาสุขีอัตานังปยาลันโตสะเพบูตาเวลาปยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปยาลันโตสเพอตาภาวะปยาปนาเวลาปยาปชชนิคาสุขีอัตานังปยาลันโตเมหปัญจคังกาลีอนโนเมตาเเจตมมหิโซภะละนะเมตตาเจโต โมติสภายโยอาเวลาพยาปชานิคาสุขิอัตตานังเพลารันโตสัพเพปุริสัวเวลาพยาปชานิคาสุขิอัตตานังเพลารันโตสัพเพีริยาอาเวลาพยาปชานิคาสุขิอัตตานังเพลารันโตสัพเพีริญาอาเวลาพยาปชานิคาสุขิอัตตานังเพลารันโตสัพเรวาเวลาพยาปชานิคาสุขิอัตตานังเพลารันโตสัพเพมานุสัวเวลาพยาปชานิคาสุขิอัตตานังเพลารันโตสัพเพวินีปัติกาอาเวลาพยาปชานิคาสุขิอัตตานังเพลารันโตอิเมหิสัตถะกาลีอิอาดิโสภะระนาเมีตา

Kawela bhaya pacanika sukhī atāna me alantu saphe pajīmayādi sayata kawela bhaya pacanika sukhī atāna me alantu saphe udālaya di sayata kawela bhaya pacanika sukhī atāna me alantu saphe gināya di sayata kawela bhaya pacanika sukhī atāna me alantu saphe bolādimayā anudisāya satā kawela bhaya pacanika sukhī atāna me alantu saphe pacīmayā anudisāya satā kawela bhaya pacanika sukhī atāna me alantu saphe udālaya anudisāya satā kawela bhaya Bacaan ikan suki atau nang bayar lantau sampai hari ini naya anu di saya tata awila pihak nang bayar lantau sampai hari maya di saya tata awila pihak bacaan ikan nang bayar lantau sampai bulan maya di saya pada awila pihak nang maya nang สาเพอุตตรายาธิสายพปนนาอาเวลาปยาปัชานิคะสุขีอัตานังไมยันตุสัเพตินายาธิสายพปนนาอาเวลาปยาปัชานิคะสุขีอัตานังไมยันตุสัเพบูลาริมายาอนุนิสายพปนนาอาเวลาปยาปัชานิคะสุขีอัตานังไมยันตุสัเพปจิมายาอนุนิสายพปนนาอาเวลาปยาปัชานิคะสุขีอัตานังไมยันตุสัเพอุตตรายาอนุนิสายพปนนาอาเวลาปยาปัชานิคะสุขีอัตานังไมยันตุสัเพตินายาอนุนิสายพปนนาอาเวลาปยาปัชานิคะสุขี Pana wila pia bacani kasuki, antaran pialan to sapi upalima yadisa yapa na. Wila pia bacani kasuki, antaran pialan to sapi bulanima yadisa yaputa. Wila pia bacani kasuki, antaran pialan to sapi bajima yadisa yaputa. Wila pia bacani kasuki, antaran pialan to sapi udara yadisa yaputa. Wila pia bacani kasuki, antaran pialan to sapi tenginya yadisa yaputa. Wila pia bacani kasuki, antaran pialan to sapi bulatimaya nudi saya puta. Wila pia bacani kasuki, antaran bayaran itu sampai Pajimaya Anu di Sayang Uta. Bila banyak pasal ini khasuki atas สัพเพอุตาายานจิสายพุตาเวลาปยาปชะนิคาสุกีอัตตานพียาตุสัเพทหินายานจิสายพุตาเวลาปยาปชานิคาสุีอัตตาพยาตุสัเพเหติมายาจิสายพุตาเวลาปยาปชานิคาสุีอัตตาพยาตุสัเพอุปาลีมายาจิสายพุตาเวลาปยาปชานิคาสุีอัตตาพยาตุสัเพปุระดีมายาจิสายาบุกลาเวลายาปชานิคาสุีอัตตานังเพียตุสัพเพุจิายาิ ปัจานิคาสุขีอาตานางพยานตุสภีทกินายาติสายะบุกลาอวิลาปยาปัจานิคาสุขีอาตานางพยานตุสภีปุลาติมายานุติสายะบุกลาอวิลาปยาปัจานิคาสุขีอาตานางพยานตุสภีปชิมายานุติสายะบุกลาอวิลาปยาปัจานิคาสุขีอาตานางพยานตุสภีอุตัลายานุติสายะบุกลาอวิลาปยาปัจานิคาสุขีอาตานางพยานตุสภีทกินายาอนุทิสายะบุกลาอวิลาปยาปัจานิคาสุขีอาตาน สุขีอัตานังพรยพันโตสาเพออุบาลิมายาทิสายยบุกลาบาเวลาเพยาประชานี่าสุขีอัตานังเพรยพันโต Saphe Pulanti Maya Disaya Tapawariya Panna Wila Piyapacani Kasuki Adanamuyanto Saphe Bajima Maya Disaya Tapawariya Panna Wila Piyapacani Kasuki Adanamuyanto Saphe Udaraya Disaya Tapawariya Panna Wila Piyapacani Kasuki Adanamuyanto Saphe Rukinaya Disaya Tapawariya Panna Awila Piyapacani Kasuki Adanamuyanto Saphe Pulanti Maya Anutisaaya Paliyar ปริหารัวสัพเพปจิมายานุดิสยตาภวรยปนาวลาภยาปชานิะสุขีอัตานังปริหตสัพเพอุตาลยาอนุิสยตาภวรียปนาวิลาภยาปชานิะสุขีอัตานังปริหารตสัพเพินายานุิสยตาภวเรยปนาวลาภยาปชานิะสุขีอัตานังปริหตสัพเพเหติมายาทิสยตาภวรียปนาวลาภยาปชานิะสุขีอัตานังปริหตสัพเพอุาลิมายาิสยตาภวรียปนาวลาภยาปชานิาสุขีอัาน อ่าเวลาพยาผจญนิคสุขีอัตตานังรยตัพสภาปจิมาญาทิสายายอาเวลาพยาจญนิคสุขีอัตตานังรัพสภอุตตรายาทิสายาิยอาเวลาพยาจญนิคสุขีอัตตานังรัพสภาทั้งอิทียาทิสายยอ่าเวลาพยาจญนิคสุขีอัตตานังเปรัพภา โพลจิมายานุทิสายาทิโยเวลาปยาปชานิาสุีอัตตานังเปรสภาปชิมายานุทิสายาทิโยเวลาปยาปชานิาสุภีอัตตานังเปรัญโทสภาอุตาลายานุทิสายาทิโยเวลาปยาปชานิฆาสุีอัตตาเปรัญทสภาตินายานุทิสายาทิโยเวลาปยาปชานิฆาสุภีอัตตาังเปัญโสภาหิติมายาทิสายาิโยเวลาปยาปชานิาสุีอัตตาเรสภาอุปาลมายาธิศายาทิโยเวลาปยาปชานิคาสุีอัตตานังเปรตญสภา

ทัณฑยินายาดิสายยัุริสังเวลาพยาปัานิคาสุขีตานังเวลาตัวซาเปตุลาธิมายาอนุทิสายยัุริสังเวลาพยาปัานิคาสุขีตานังเวลาตัวซาเปปจิมายาอนุทิสายยัปุริสังเวลาพยาปัานิคาสุขีตานังเวลาตัวซาเปอุตลาญาอนุทิสายยัุริสังเวลาพยาปัานิคาสุขีตานังเวลาตัวซาเปทักินายาอนุทิสัยยาปุริสัตานังเวลาทิมญญาเวลาาพยปัานิคาสุขีตานังเวลาตัวซาเปอุบาลีมายาทิสายยัุริสัง เวลาพยาบาลานิคาสุคีอัตนาบริยนตัพเพบุราจิมายาธิสายะอริยาอ้เวลาพยาบาลนิคาสุีอัตนาบริยนตัพเพบจิมายาธิสายะอริยาอเวลาพยาบาลนิคาสุีอัตนาบริยนตัพเพอุตลาาธิสายะอริยาอเวลาพยาบาลนิคาสุีอัตนาบริยนตัพเพทินายาธิสายะอิยาอเวลาพยาบาลนิคาสุีอัตนาบริยนตัพเพบุราจิมายาอนุิสายะอิยาอเวลาพยาบาลนิคาสุีอัตนาบริยนตัเพบุราิมายา baca ni kalau suci ada nama yang tu sampai utara yang anu di saya. Kali ya, awal apa ya baca ni kalau tu sampai lagi naya anu di saya. Kali ya, awal apa ya baca ni kalau suci ada nama beri tu sampai hit di maya di saya. Kali ya, awal apa ya baca ni kalau tu sampai upali maya. Kali काविला भिया बचाणी कासुकी अताना बण्यांतो सभे बजिमा यातीसाया अनलिया काविला भिया बचाणी कासुकी अताना बण्यांतो सभे बजिमा यातीसाया अनलिया काविला भिया बचाणी कासुकी अताना बण्यांतो सभे उतालाया यातीसाया अनलिया काविला भिया बचाणी कासुकी अताना बण्यांतो सभे किना यातीसाया अनलिया काविला मया बचाणी कासुकी अताना बण्यांतो सभे भूलादिमाया अनुरीसाया अनलिया काविला प्रिया बचाणी कासुकी अताना बण्यांतो เวลาพยาบาลฌานิค้าสุขีกัตตาณังบริหารตัวสัพเพทั้งนัยยะนุดิสัยยะนาลิกาเวลาพยาบาลฌานิค้าสุขีกัตตาณังบริหารตัวสัพเพอธิมัยยะนุดิสัยยะนาลิกาเวลาพยาบาลฌานิค้าสุขีกัตตาณังบริหารตัวอุบานิมัยยะนุดิสัยยะนาลิกาเวลาพยาบาลฌานิค้าสุขีกัตตาณังบริหารตัว Sabhe pula jima ya di saya tewa Vila piya suki Atana vila tu sabhe bachi ma ya di saya tewa Vila piya suki Atana vila tu sabhe utala ya di saya tewa Vila piya suki Atana vila tu sabhe dakina ya di saya tewa Vila piya bacha nikha suki Atana vila tu sabhe pula jima ya anu di saya manusa Vila piya suki มาเวลียนตัวซาเพยปัจิมายาอนุจิสายยะเทวาอเวลาปยาปจานิคาสุกี้ัตานังเพลายนตัวซาเพยอุตาลายอนุจิสายยะเทวาเวลาปยาปจานิคาสุกี้ัตานังเพลายนตัวซาเพยนายาอนุจิสายยะเทวาอเวลาปยาปจานิคาสุกี้ัตานังเพลายนตัว สภีธิมายาจีสายะเทวาเวลาพยาปชานิฆาสุขีอัตานังเปรัญโตสภีอุปาลีมายาจีสายะเทวาเวลาพยาปชานิฆาสุขีอัตานังเปรัญตุสภีปุราจิมายาจีสายยะมนุสา์เวลาพยาปชานิฆาสุขีอัตานังเปรัญตุสภีปุรจธิมายาจีสายยะมนุสา์เวลาพยาปชานิฆาสุขีอัตานังเปรัญโตสเีอุตาลายาจีสายยะมนุสา์เวลาพยาปชานิฆาสุขีอัตานังเปรัญโตสเีนิหายาจีสายยะมนุสา์เวลาพยาปชานิฆาสุขีอัตานังเปรัญโตสภีปุระธิ เวลาพยาประชันนิกาสุขีอัตตานังบริหารตัวซาเพยปจิมายาอนุติสัยยามนุษย์เวลาพยาประชันนิกาสุขีอัตตานังบริหารตัวซาเพยตังกินายาอนุติสัยยามนุษย์เวลาพยาประชันนิกาสุขีอัตตานังบริหารตัวซาเพยเฮธิมายาติสัยยามนุษย์เวลาพยาประชันนิกาสุขีอัตตานังบริหารตัวซาเพยุตาริยาญาติสัยยามนุษย์เวลาพยาประชันนิกาสุขีอัตตานังบริหารตัว ซาเพปูรันิมายาดีสายาวินิปฏิกาเวลาพยายาปะชานิคาสุกีอัตานังเปียนตัเพปิมายาีสายาวินิปฏิกาเวลาพยาปะชานิคาสุกีอัตานังปยตัาเพอุตาลายาติสายาวินิปฏิกาเวลาพยาปะชานิคาสุกีอัตานังปตัเ

เพลีโตซาเโอุปาลีมายาติสายยามีมีปาริกาเวลาพยายาปัจจานีคาสุกีอัตานังเพลียนตตอิเมหฮคาสาหะเกเรอีดีทาบพระนางเมตาเจตวณมุติสัพเพสังสัตนางปีพระนางว่าเชตวะอภีพระนายาอุปาคาตังว่าเชตวาลานุปาคาเตนะสั้นตาปังว่าเชตวาสั้นตาเปนะปาริยาธานังว่าเชตวา อาปาลิยตาเฮนาวีเฮสัมวเชนวาอาวิเฮสายาสัเพจจตาเวเรโนโหตุมาเวเีโนสุหินโหตุมาตุกีโนตุอิตตาโหตุมาตุกีตาตาอิเมหิอาตาหักาลีสัเพจจตามีตายาติมีตาตังขามเจตายาติติเจโตสัพพะพยาปทาปาลิยุทธานิหิมุจจติติิวิมุติเมตตาจเจโตวิมุติจเติเมตตาเจโตวิมุติเมตตาภพมวิหะและภาวนาที่ติตา โภทิตต <ersch> ิกาเทวตาวิโยชนะคาถาทุกขปัจจายานิทุกขพยาปัจจายานิพยาโสกปัจจายานิโสกาวตุตตพภีปานีโนเอตาวัตตาจะอัมหีสาบะทางบุญญาสาบะทางธรเพเทวานุโมทันตุสัพพะสับปเตเสทิยานานังคขันตุสัทธาสีหลังละคันตุสัพพะตาภานางวิราตตาหุตุหาชาตุเทวตากาตา สัเพพุทาบาลปตตาปัจเกานัจายังพ้าลังอรหันตานันจาเตเสน่าขั้งพันามิสัพพโซสัพเพพุทาบาลปตตาปัจเจกานันจายัง้าลังอรหันตานันจาเตเสนาักขังันามีสัพพโซสัพเพพุทาบาลปตตาปัจเจกานัจายังผ้าลังอรหันตานันจาเตเสน่ารักขั้งพันามิสัพพโซสัพเพพุทาบาลปตตาปัจเจกานันจายัง้าลังอรหันตานันจา เตเชนาระคังพันธามีสัมพโสสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจายังผ้าหลังอรหันตานันจาเตเชนาระคังพันธามีสัมพโสสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจายังผ้าหลังอรหันตานันจาเตเชนาระคังพันธามีสัมพโสสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจายังผ้าหลังอรหันตานันจาเตเชนาระคังพันธามีสัมพโสสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจายังผ้าหลังอรหันตานันจาเตเชนาระคังพันธามีสัพพะโส ด้วยอนุภาพแห่งศาสนาอนุภาพแห่งความเทียนอนุสงแห่งการบูชาพระรัานตรด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระฤทธิ์และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงของให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมก่อเท,ทอเทพัน์ทา,า,าทั้งหลายโปรดอนุมงคนานในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อ,อนุโมทนา,นานแล้วโปรดอําน,น,าน,นวยพรให้แก่ข้าพเจ้าแลวัตถุมงคลพระบิดายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหวครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งทั้งขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งรระิจส ศักดิ์สิทธิ์ทุกับการ์เดอรสาธุ